อ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำฟีโรโมนสำหรับล่อชันโรงกันนะครับ ก็วัสดุก็มีแค่2อย่างเองไม่มีอะไรมากมายครับแอลกอฮอล์ที่ food grade ก็ได้ครับค่อนข้างดีหน่อยครับหรือแอลกอฮอล์ที่ไม่ใช่น้ำยาล้างแผลนะครับจะสีเขาถ้าเป็นน้ำยาล้างแผลเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงิน แต่ถ้าเป็นสีขาวๆเนี่ยก็คือใช้ในอุตสาหกรรมอาหารอะไรประมาณนี้นะครับฆ่าเชื้อโรคได้ก็ประมาณ 95% นั่นคือส่วนที่1แล้วส่วนที่2ก็คืออะไรขี้ชัน หรือยางของชันโรงนะครับ ปุ๊บเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ยเนี่ยเราก็สะสมเอาไว้นะครับ สะสมเอาไว้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็พอได้แล้วเราก็เอามาทำเนาะ อันนี้นะฮะประมาณอย่างเนี้ยครับผม ก็เอามา ทำ ครับอัตราส่วนก็ประมาณ1 ต่อ 1นะครับแต่ จริงๆแล้วก็โดยปริมาตรก็คือต้องเทให้มันเยอะกว่า คือให้มันท่วมขี้ชันเอาไว้สักประมาณ 1.5 เท่าเหตุผลก็คือเดี๋ยวขี้ชันเนี่ยมันจะที่เราอัดไว้เนี่ยมันจะฟูขึ้นมาเดี๋ยวมันจะไม่ท่วมน้ำนะครับ เราก็ใช้ เอาขี้ชัน ใส่กระป๋องอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวนะ นะครับเอาขี้ชันใส่กระป๋อง เอาไว้สักครึ่งกระป๋องก็ได้ครับ แล้วก็พอได้ที่แล้วก็กะว่าประมาณครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็เทแอลกอฮอล์เนี่ยครับใส่ลงไปให้มันท่วมๆหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันฟูขึ้นมา มันจะไม่ท่วมแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นราทั้งส่วนที่ไม่ท่วมนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผม อันนี้ก็ซื้อมาใหม่เลย จะตัดไม่ออก เอาไม่ออก <laughs> เดี๋ยว ซื้อมาใหม่ ก็คือใช้คือผมไม่ได้ซื้อทีละ5 ลิตร 10 ลิตรนะครับซื้อทีละ2ถัง ให้มันใช้งานได้หลายอย่าง เอ้าโยนนี่ก่อน ปึ๊บออกไหมเนี่ย มันไม่ออกมันแน่น แน่นเหลือเกิน เดี๋ยวไปหาครีมก่อน งับอยู่มั้ยเนี่ย โอ้ งับแบตเตอรี่ โอ้ไม่อยู่ เออได้ อ่ะได้ละ ปึ๊บก็เทลงไปเลยครับ เอาละ ประมาณนี้นะครับก็คือเผื่อว่าที่เราอัดขี้ชันไว้มันจะฟูขึ้นมา แล้วก็ไม่ต้องคนไม่ต้องอะไรนะครับปิดฝาไปเลย ปิดฝาให้สนิทครับแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ ลุบ อันนี้ใช้หมดไปแล้วนะครับ อันนี้มันจะมีน้ำเก่าอยู่หน่อยนึง ก็ เอาชันโรงใส่เข้าไปครับผม โยนไม่ได้นะครับ แล้วอัดให้เป็นก้อนๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอโดนน้ำแล้วเดี๋ยวมันฟูขึ้นมาเพราะเราต้องเทเผื่อ นะครับ หลังก็ไม่ค่อยจะดี แล้วก็ อ้าวกล่องเรือน ก็ประมาณนี้แหละครับหลังจากนี้เราก็ทิ้งไว้ประมาณ1 เดือน ทำไมต้อง1 เดือนครับเพราะว่าชันโรงเนี่ยกว่ามันจะยุ่ยกว่ามันจะละลาย กว่ามันจะแหลกละเอียดมันใช้เวลานานนะครับ เดี๋ยวผมจะเคลื่อนกล้องให้ดู เดี๋ยวกดกล้องแป๊บนึง เนี่ย อันนี้ที่แช่ไว้2 เดือนแล้วมันก็ยังยุ่ยไม่จริงๆแล้วมันยังยุ่ยไม่หมดนะเนี่ยมันยังเป็นก้อนๆปึกๆอยู่ นะครับ อันนี้ก็คือถ่ายจากถังเนี้ยเอาไปใส่ถังนี้ให้มันเต็มซะ นั่นเองครับเราก็จะได้ทำใหม่ ก็จะทำไว้ทีละ3 ถัง4 ถังนะครับประมาณอย่างเงี้ย ครับส่วนขี้ชันผมก็จะใส่ตลับไว้อย่างเงี้ยครับผมอันนี้ก็ขี้ชันนะ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นผึ้งโพรงครับผม นะครับไข่ผึ้งโพรงบ้านผม ในส่วนบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้วางขายเนี่ยผมจะเป็นสีดำนะ ไข่ผึ้งโพรงผมจะเป็นแบบเนี้ย อันนี้คือส่วน ที่ไม่ได้วางขาย <laughs> นี่ ฮะเก็บเอาไว้ใช้ นะครับก็จะอัดใส่แท่งไว้อย่างเงี้ย นี่เป็นของผึ้งโพรง คือแบบเนี้ยจริงๆแล้วมันความเข้มข้นมันเยอะกว่า นะครับ ผึ้งโพรงล้วนๆเลย แต่พอเราทำไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขามันก็เอาไปวางขายแล้วมันขายไม่ได้ <laughs> เขาชอบผึ้งที่มันเป็นสีเหลืองๆกันนะครับผม ก็อันผมก็ขายอย่างนั้นแหละแต่อันนี้ก็คือทำเก็บเอาไว้สต็อกในสต็อกเอาไว้ ใช้เองอะไรเงี้ยพอเราใช้ผมใช้แบบนี้เนาะ เพราะว่ามันเข้มข้นกว่า แต่สีมันดำอย่างเงี้ยคนไม่กล้าซื้อ ครับอันนี้ก็เป็นฟีโรโมนสำหรับผึ้งโพรง ครับเป็นผึ้งโพรงสูตรสกัดนะครับสกัดด้วยแอลกอฮอล์ ครับคือฟีโรโมนจริงๆมันทำด้วย3 แบบ 4 แบบได้นะครับทำแบบต้มเหล้าถ้าแบบนั้นผมเคยทำแล้วครับมันจะออกมาสีขาวแง่เลย ดมก็ไม่ได้กลิ่นผมเคยขายแล้วคนมาเม้นว่าไม่มีกลิ่นอะไรเลยมันเอาน้ำเปล่ามาหลอก ก็คือมนุษย์มันไม่สามารถได้กลิ่นนางพญาได้หรอกครับ แต่เป็นการสกัดแบบต้มเหล้าอะครับเอาแต่ไอระเหยออกมาซึ่งมันจะมีกลิ่นของฟีโรโมนแต่ขายไม่ได้ครับ เจอคอมเมนต์แย่ๆเข้าไปของดีกลายเป็นของเสีย อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ขายแล้ว อันนี้สกัดด้วยแอลกอฮอล์ครับ แล้วก็เอาไว้ใช้ในสวน ส่วนด้านล่างก็คือหมักแบบธรรมชาติทั่วๆไปอย่างที่เขา แบบโบราณโบราณที่นิยมใช้กันก็มีก็เอาใส่ถังไว้อย่างเงี้ย ครับผม เนาะ อันนี้ได้แล้วนะครับอันนี้ได้แล้วรอตกตะกอน รอให้มันตกตะกอนก่อนก็ใช้ได้คือเวลาคนใช้เนี่ยเขาสั่งมาแบบว่าเอาเนื้อด้วยผมก็จะตักเนื้อให้ไปด้วยบางคนเอาแต่น้ำใสๆผมก็เอาแต่น้ำใสๆให้ไปเพราะฉะนั้น ไอ้ฟีโรโมนนี่แล้วแต่จะเลือกครับเอาแบบเป็นเนื้อด้วยไปเขย่าเขย่าเทหรือจะเอาแบบไปฉีดก็ได้แล้วแต่เนาะ ครับก็ทำกันอย่างเงี้ยเห็นกันอย่างเงี้ยแหละครับ อันนี้อยู่ในห้องมันร้อน อยู่ในห้องมีน้องหมูน้องหมาเป็นเพื่อน นะโอเค ก็ไม่น่าจะยากเกินไปทิ้งคือ30วันนะครับ20วันมันก็ใช้ได้แต่ว่า ถ้าจะเอาเนื้อไปแบบยุ่ยๆด้วยมันไม่ได้ไงรอสัก 2-3 เดือนมันก็ยังยุ่ยไม่หมดเลย ก็ต้องหมั่นขนเอานะครับช่วงแรกๆที่เราใส่อย่างเงี้ยเราก็คอยดูเอา ว่า ถ้ามัน เรียกว่าก็เปิดขนมันบ้างนะครับผม สัก3 วัน 4 วันก็ขนมันทีนึงครับเพื่อที่จะได้ให้ก้อนที่อยู่ข้างล่างขึ้นมาข้างบน มันจะได้ยุ่ยเร็วครับเนาะ ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์บ้างนะฮะพูดไปเรื่อยเปื่อยประมาณนี้ โอเคครับสวนราชินีครับผม jam aromdee ก็สวัสดีครับ